บอกของดีครับผมพี่น้อง อุ้ยด่างครับด่าง เห็นไหมครับ ด่างครับ ด่างปลานะครับ อุ้ยอย่างงามครับ นี่ครับด่างครับโอ้ไล่ตีกัน อยู่ทั้งในครับเอาไว้ได้ เอานกต่อไว้ข้างนอก โอ้ย ของดีมากอยู่ ที่สำคัญครับโอ้ยด่างครับด่างเห็นไหมครับ อ๋อ วนใส่มันอยู่นี่ละ มันสิออกวะ นี่ครับ จานคงครับ กำลังตามครับ เสียดายครับนก นกดินเขาบ่ได้ครับ เอาเบิ่ง แถวนี้ละพี่ มันต้องออกมาล่ะ ดังดังปลาเลยเนาะ ปลาบ่ ฟังมันคู่ไหม ปลารวยครับผม โอ้ยเขาไปได้เนาะ เฮ้ยเอาลูกเอา นี่ครับด่างไล่ตีกัน เอา ครับ ติดตามตอนต่อไปครับ